Girl Boss Walk EP นี้นะคะซินดี้ก็จะพาทุกคนมางาน Beast the Beach ค่ะ ซึ่งเป็นการที่เอาน้องๆนะคะมารวมกันแล้วก็คิดผลงานสตาร์ทอัพขึ้นมานะคะ แล้วก็แข่งขันกันเพื่อหาผู้ชนะค่ะ จริงๆต้องบอกเหมือนสตาร์ทอัพเลย ขอบคุณสปอนเซอร์ของ EP นี้ด้วยนะคะกับ Amber Student ค่ะ เขานะคะก็มีนะคะหาที่พักให้กับนักเรียนค่ะ อันนี้นะคะเป็น free of charge ทั้งหมดเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะถ้ามี Early Booking เนี่ยได้ 50 ปอนด์คืนด้วยนะ อันนี้นะคะก็สามารถเข้าลิงก์นะคะตาม description ข้างล่างได้เลย มันมีแบบวัดขนาดไซส์ห้องด้วยนะคะเผื่อทุกคนต้องการอยากจะรู้ ยังไงนะคะ สามารถทักมาคุยกันข้างล่างได้ค่ะ 3 step ง่ายๆ แบบมีผู้ช่วยเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นจุดที่มารับสติกเกอร์ลงทะเบียนค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมา pitching รอบ final ของงาน b i t b i s กับ Product พร้อมนะครับ ใช่ ก็มาโครงการนี้จัดมา 1 เดือนครึ่งแล้วก็วันนี้คือวันสุดท้ายและจะประกาศผลว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ซึ่งงานนะคะน้องๆจุฬาเนี่ยเขาก็มาจัดกันที่ iMac เลยนะคะ อยู่ที่ M Quartier ค่ะ กับงานแข่งนะคะ CEO จุฬานะคะ หานะคะ CEO หน้าใหม่ไฟแรง อันนี้นะคะก็อยู่ใน iMac แล้วเนาะซึ่งใหญ่อลังการมาก แล้วคิดดูว่าแบบตอนที่ pitch นะต้องตื่นเต้นขนาดไหน อันนี้นะคะครอบครัวก็มาเชียร์นะคะ ทีมพร้อมค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยมันค่อนข้างจะกดดันนะ เพราะว่าแบบจอมันก็ใหญ่ห้องมันก็หนาว แล้วคิดดูสิว่าแบบสมมติว่าเราเป็นนักศึกษานะคะ ที่กำลังจะต้องมา pitch เนี่ยมันจะต้องตื่นเต้นเบอร์ไหนอะจริงๆ
ค่ะว่าในวันนี้
Introduction Event สถานีแรกก่อนเริ่มต้นออกเดินทาง งานที่แนะนำให้นิสิตจุฬาได้รู้จักกับโครงการ พร้อมคำแนะนำที่สร้างแรงบันดาลใจในการเริ่มสร้างธุรกิจในแบบของตัวเอง ที่เกิดขึ้นในวันที่ 9 สิงหาคม Orientation เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีการจัดงานปฐมนิเทศโครงการ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง 16 ทีม และการจับคู่ทีมระหว่าง Mentors and Beaters ใน Team Matching Session โดยปีนี้ทางชมรม CEO จุฬาได้รับเกียรติจากคุณกุ้ง CEO of RS Music ในช่วง Inspirational Talk Networking Party กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักธุรกิจจากหลากหลายบริษัท ได้ร่วมทำความรู้จัก พูดคุย สร้าง connection กันในแวดวงธุรกิจ รวมถึงเป็นการแนะนำตัวโครงการ และชมรม CEO จุฬาให้กับ Stakeholders จัดขึ้นไปวันที่ 7 ตุลาคม Events กิจกรรมที่ช่วยปูพื้นฐานความรู้ทางธุรกิจให้กับ Beaters จัดขึ้นทั้งหมด 5 ครั้ง Event แรก Business Planning โดยคุณซีน Managing Director of Moto Event 2 Branding and Marketing โดยคุณฝน Founder of Yindi Design และคุณเต็ก Senior Executive Vice President of GMM Grammy Event 3 Expanding the Business โดยคุณสิทธิ์และคุณแอนชิต Co-founder of Get Fresh Event 4 Communicating the Business Idea and Inspirational Talk โดยคุณบูม Founder of Boom Terrace Channel และ Event 5 Prototype Testing ที่เปิดโอกาสให้ Beaters ลองนำสินค้าของตนเองมารับ feedback เพื่อพัฒนาสินค้า Consultation Session หรือกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ Beaters ปรึกษาและยกระดับไอเดียธุรกิจกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจใน industry ต่างๆ กิจกรรมสุดท้าย Final Pitch ซึ่งคือกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ งานนำเสนอไอเดียธุรกิจของ Beaters ที่ทุกท่านรอคอย โดย Beaters จะได้นำเสนอไอเดียธุรกิจที่ได้ลงมือพัฒนามาตลอดระยะเวลา 4 เดือน ต่อกรรมการตัดสิน เพื่อเฟ้นหาผู้ชนะของโครงการ Be the Best 2023 มาร่วมลุ้นไปด้วยกันกับผู้ชนะของโครงการ Be the Best 2023 ขอขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทุกทีมที่ได้ร่วมการเดินทางในครั้งนี้ไปด้วยกัน If not you, then who? If not now, then when?
ครับซึ่งในวันนั้นเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมหลากหลายกิจกรรม ที่สำคัญนะครับแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะกลับมากัน ทีมไบเอ็นเบสครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
ทีม For In Hair นั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมไก่แก้มด้วยนะครับ แล้วก็ขอนะครับ
ต้องค่ะ
ซิมซิม
และตอนนี้เราเหลืออีกเพียงหนึ่งที่นั่งสุดท้ายนะคะ ซึ่งจะเป็นทีมจาก Track B นั่นเองนะคะ
จะดีลุ้นไหม
ซึ่งทุกคนน่าจะตื่นเต้นกัน ทีมพร้อมไหมค่ะ พร้อมมากนั่นเองค่ะ
ครับขอเชิญทีมพร้อมไหมครับเราพร้อมมากส่งตัวแทนมาหนึ่งคนด้านหน้าเวทีนะครับ
แฟชั่นแบรนด์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ เริ่มได้เลยค่ะ
ผมแห้งเสีย ผมชี้ฟู ผมแตกปลาย เป็นปัญหาผมของผู้หญิงที่พบเจอได้มากที่สุดในไทย โดยที่การรักษาก็มีเพียงไม่กี่วิธี ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการทำทรีทเมนต์ครับ แต่หลังจากที่เราได้ไป research มา ผมอยากจะแอบบอกทุกคนว่าค่าทำทรีทเมนต์เนี่ยตกเฉลี่ยครั้งละ 2,000 บาท ย้ำอีกครั้งว่า 2,000 บาท และเมื่อยิ่งไปเทียบกับเงินเดือนของ First Jobber แล้วเนี่ยที่เฉลี่ยเดือนละ 20,000 บาท หายไปแล้วนะครับ 10%ของเงินเดือน ยิ่งไปกว่านั้นการทำทรีทเมนต์ในแต่ละครั้งเนี่ยก็ยังต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3 ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งไม่เหมาะเอาเลยครับกับไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบ สวัสดีครับ ผมไทม์ธรรมนันกุล CEO ของ Prompt Hair Solution Brand ที่จะมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองที่เร่งรีบ ด้วยคอนเซปต์ที่ว่าทำทรีทเมนต์เองที่บ้าน แต่ได้คุณภาพเท่าซาลอน พร้อมที่หมายความว่ารวดเร็ว แสดงให้เห็นว่าแบรนด์เราเข้าใจถึงไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบจริง ๆทำให้คนรู้ว่าหากถ้าเขาวิ่งเข้ามาหาเรา เขาจะได้รับทั้ง Product ที่ time saving และรู้ว่าพร้อมสามารถแก้ปัญหาผมได้อย่างตรงจุดครับ โดยที่เราจะขอยก Product line ของเราเป็น Prompt All Day Leave-In Hair Treatment ที่นำเทคโนโลยีจากแลบผู้เชี่ยวชาญของเกาหลี ในการรักษาผมเสีย ใช้ได้ทั้งตอนผมเปียก ผมแห้ง กลางวัน และกลางคืนโดยที่ไม่ต้องล้างออกเลยครับ โดยนี่ไม่ใช่การเคลมแบบปากเปล่าของพวกเรา เพราะพร้อมได้ถูกการันตีโดยผู้ทดลองที่เป็น Target Customer จาก Group Survey ที่เราจัดทำและพบว่าพวกเขาบอกว่าใช้ง่าย ซึมไว ไม่เหนอะไม่เหนียว และผลลัพธ์กลับดีกว่าตัวอื่นๆที่ราคาเท่ากันหรือแพงกว่าด้วยซ้ำครับ เพียงแค่เราเปิดหน้าร้านผ่าน IG เราก็ได้สร้างรายได้ไปแล้วมากถึง 44,000 บาท โดยที่ยังไม่มีค่า Marketing Cost อื่น ๆ เลย เราจึงเริ่มเปิดหน้าร้าน Lazada ทันที และพร้อมที่จะวางขายหลังจากโครงการนี้จบลงครับ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของพร้อมเท่านั้นครับ เพราะหลังจากที่เราได้รับ feedback ต่างๆ มา เราสรุปได้ง่ายว่า Product เราตอบโจทย์มากๆแล้ว แต่ Packaging ยังต้องพัฒนาต่อไป เราจึงได้ทำการ redesign ตัว Packaging ของเรา โดยผ่านการคัดเลือกจาก 130 ผู้เข้าร่วมในวันเสาร์ที่ผ่านมา จนได้มาเป็นแบบนี้ครับ โดยที่เราจะนำเข้ามาอีก 10 SKU จาก 3 Product Line ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Hair Loss Damage Hair และ Hair Volume เพื่อที่จะตอบโจทย์ทั้ง Top 3 ปัญหาผมของคนไทย และยืนหยัดแบรนด์ Positioning ของเราให้เป็น Hair Solution Brand ที่ไม่ได้แค่เข้าใจเรื่องปัญหาผมครับ แต่เข้าใจเรื่องของไลฟ์สไตล์อีกด้วย
และตอนนี้นะคะเราได้ทำการ research มาแล้วมากกว่า 100 คน และค้นพบว่ามากกว่า 60%ยังไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ Leave In Hair Treatment แต่พร้อมเลือกที่จะนำ Product line นี้มาเป็นตัวชูโรง เพื่อเซตแบรนด์เราให้แตกต่างจากคู่แข่งในตลาด ไม่ว่าจะเป็น L'Oreal Kerastase หรือ Olaplex ที่ต่างก็มี Product หลักเป็นตัวแชมพูหรือ Conditioner ซึ่งมีข้อจำกัดในการใช้และขั้นตอนที่ยุ่งยาก และเมื่อพร้อมนะคะนำไปเปรียบเทียบกับ Leave In Treatment ที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับ Keratin Treatment ในราคา 2-3,000 บาทในซาลอน โดยสารสกัดจาก Botanical Extract ถึง 8 ชนิด ที่เพิ่มความชุ่มชื้น และเทคโนโลยีในการย่อโมเลกุล Hydrolyzed Keratin ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการแทรกซึมเข้าไปซ่อมแซม ช่องเกล็ดผมที่ถูกเปิดออก ไม่ว่าจะเป็นจากการโดนความร้อน โดนสารเคมี หรือเพียงแค่สระผมมากจนเกินไป แล้วก็พร้อมของเรานะคะ ได้รับการอนุมัติผ่านอย.แล้วเรียบร้อย คณะกรรมการสามารถนำตัว traveling size ของเราที่เป็นไซส์เล็กนะคะ ออกมาทดลองใช้ได้เลย วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆ เพียงแค่บีบในปริมาณ 1 ข้อนิ้วสำหรับคนผมสั้น 2 ข้อนิ้วสำหรับคนผมยาว แล้วก็เกลี่ยบนฝ่ามือชโลมลงไปบริเวณกลางจนถึงปลายผม ตัวครีมนะคะ จะค่อยๆซึมเข้าไป แล้วก็จะไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะหรือความมันเอาไว้เลย แล้วก็ข้างๆกันในกล่องนะคะ จะมี Our New Rebranding Package ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากกระบวนการการย่อ Hydrolyzed Keratin ซึ่งเป็นการย่อโมเลกุลขนาดใหญ่ให้เล็กลง หลอมรวมกันจนกลายเป็นพร้อม ที่เต็มไปด้วยสรรพคุณ ในการพร้อมที่จะเข้าไปรักษาปัญหาผม ได้อย่างล้ำลึกและตรงจุดมากยิ่งขึ้น และเรายังมีกิมมิค Morse Code ที่อยู่ด้านหน้า packaging ของเรา ซึ่งเป็นตัวทำให้ดีไซน์ของเรามีความแตกต่างไม่เหมือนใคร และยังสามารถเอามาเล่นได้ใน Marketing Strategy ที่จะสามารถเป็นตัวบอกใบ้ New Product Line ของเราได้อีกด้วย เราอยากจะ present ความ creative นี้ผ่านคอนเซปต์ professional yet playful ที่ทำให้พร้อมให้ได้ถึง 2 ลุค 2 สไตล์ สามารถวางขายได้ในร้านค้าทุกรูปแบบค่ะ ด้วยศักยภาพของทีมเรา เรามั่นใจว่าเราจะไม่หยุดพร้อมไว้ที่ Live in Hair Treatment แต่จะสร้างพร้อมให้เป็น Hair Solution Brand ที่ตอบโจทย์ เข้าใจ และเข้าถึงไลฟ์สไตล์ของทุกปัญหาผม พร้อมทำทรีทเมนต์เองที่บ้านได้คุณภาพเท่าซาลอน ขอบคุณค่ะ
กล่อง อันนี้เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่อะค่ะที่เข้ามาซื้อเนี่ยมาจากไหนอ่า
มันลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยมาจากหลังจากที่เราได้จัดทำ group survey ใช่ไหมครับ เราได้ให้คนทดลองไปอย่างมากมายครับ เสร็จแล้วมันกระจายโดย word of mouth ไปเองครับ คือคนเขาขอซื้ออีกเยอะมาก เราเลยเริ่มเปิดหน้าร้านIG ทันทีแล้วเสร็จแล้วเราก็ส่งตัวข้อมูลเนี้ยส่งต่อไปเรื่อยๆ จนมันมีคนที่ดูเสร็จแล้วก็ follow IG เรามาเสร็จแล้วก็ DM ขอซื้อทันทีเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีในช่วงแบบว่าวัน Prototype Day ด้วยค่ะ ที่เราแบบว่านำสต็อกไปประมาณหนึ่งเลย เอาไปขาย แล้วก็คือมันเป็นการแค่ว่าเขาแค่มาเยี่ยมชมบูธเรา แล้วก็ทดลองใช้นะตอนนั้น ซึ่งพอเขาใช้ปุ๊บแล้วเขาก็โดนตกเพราะกลิ่นเลย เขาบอกว่ากลิ่นมันกลิ่นอะไร มันกลิ่นมันหอมมาก แล้วก็อย่างหนึ่งคือใช้ปุ๊บเขาก็ใช้แล้วก็ยังไม่คิดอะไรเดินไป แต่พอเดินกลับมา ผมเขามีความสุขภาพดีขึ้นจริง ๆ เขาก็เลยมาขอซื้อต่อแล้ววันนั้นก็เลยหมดทั้งสต็อกเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่พอหลังจากที่เราสระออกไปอะ long term effect ของมันอะเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างที่ใช้มานะคะก็คือตัวทรีทเมนต์ของเราอะส่วนประกอบหลักของจุดเด่นของเรามันคือตัว hydrolyzed keratin ซึ่งตัวเคราตินเป็นส่วนประกอบหลักของเส้นผม การที่เราเอาอันนี้ไปบำรุง การที่ผมเสียมันเกิดจากเกล็ดผมมันเปิดออก ซึ่งอันเนี้ยมันจะเข้าไปบำรุงตรงนั้นเพื่อปิดและบำรุงเข้าไป เวลาเกล็ดผมเปิดออกอย่างเงี้ยค่ะ ผมมันจะเสียความชุ่มชื้นแล้วมันจะทำให้แห้งกร้านและชี้ฟูได้ง่ายมาก คือของเรามันจะเข้าไปปิดเกล็ดผมนั้น เพื่อทั้งบำรุงและเก็บที่บำรุงนั้นแบบเคลือบไว้ในเส้นผมจริง ๆ ค่ะ ดังนั้นเวลาที่เขาใช้มาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งแรกมันก็อาจจะไม่ได้เห็นผลว่าโอ้โหผมสุขภาพดีขึ้นแบบ100%เลย มันก็อาจจะมีกลิ่นที่หอมอย่างที่เพื่อนพูดไป แล้วก็มีผมที่ชี้ฟูน้อยลง แต่เมื่อใช้ไปในระยะเวลาสักพักค่ะ การบำรุงนั้นยังไงมันก็ยังอยู่ในเส้นผมเราอยู่ คือสระผมไปเรื่อยๆใช้ไป1อาทิตย์สระผมหรือไม่ได้สระผมถ้าลองแค่จับผมดูก็จะรู้ได้เลยว่าผมมันนิ่มขึ้นแล้วก็เรียบแล้วก็ตรงขึ้นจากวันแรกที่ใช้จริงๆค่ะ
ตื่นเต้นกับวิธีคิด วันที่เริ่มขอให้น้องคิดบนความต่างอย่างนี้นะ แต่พอวันหนึ่งที่มันมีvolume การซื้อขาย พี่คิดว่าต้องเอาใจของลูกค้ามาคิดแทนความอยากของวันที่เริ่ม ประเด็นคือเรื่องที่น้องพูดทั้งหมดอ่ะพี่ว่าถ้ามันมี how to เป็นภาษาภาพหรือ key visual เนี่ย มันจะน่าสนใจมาก ลองสังเกตนะ ยาปลูกผม ยาบำรุงผมอะไรก็ตามเนี่ย ภาพประกอบที่กล่องมันเป็นตัวตัดสินใจในการซื้อหรือความเข้าใจ ขออีกสักนิดนะครับ ใช้เวลาตอนนั้นต่อหน่อยนะ ก็คือ ไม่เคยเห็นภาพเกล็ดผมที่เปิดออก และ ใช้ ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วมันทำให้มันดีขึ้น ฉะนั้นเรื่องพวกนี้ถ้าน้องไม่ได้ใช้เวลาใน present เมื่อกี้พูดถึง พี่จะไม่มีทางเข้าใจเลยนะ ว่ามันดียังไง ฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า Key Visual หรือภาพประกอบ หรือกราฟิกต่างๆ ที่อยู่บน Product โปสเตอร์ หรือช่องทางอื่นๆ มันคือการสื่อสารความดีงามของแบรนด์ ถูกไหมครับ คราวนี้จะอยู่ที่รสนิยมแล้วล่ะว่าจะเป็นภาพจริง ภาพใหญ่ภาพเล็ก หรือจะเป็นกราฟิก เพราะนั่นคือสิ่งที่ผู้บริโภคอยากทราบ แต่เจ้าของผลิตภัณฑ์หรือ owner บอกว่าฉันไม่อยากเล่าก็ได้ หรือในทางกลับกันที่น้องบอกว่ากลิ่นผลิตภัณฑ์หอมมาก ซึ่งก็จริงนะเมื่อกี้พี่แกะดม แต่สิ่งที่พี่เชื่อว่า คนตัดสินใจซื้อเนี่ยเขาอยากรู้ว่าไอ้กลิ่นหอมเนี่ย มันเรียกว่าอะไร และมันทำมาจากอะไร ถูกไหมครับ เพราะเราเห็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับคุณผู้หญิงทั้งหลาย หรือคุณผู้ชายก็ตามเนี่ย มักจะมีรูปดอกไม้ซึ่งเป็นที่มาของกลิ่นนั้นๆเสมอ หรือเผลอๆบางคนก็มาใช้เรียกว่าเป็นชื่อรุ่นด้วยซ้ำถูกไหมครับ ฉะนั้นก็เลยฝากว่า วิธีคิดกลมกล่อมแล้วแต่พี่คิดว่าถ้าเติมความเฉียบคม กับการยอมรับ ความต้องการของ ลูกค้าเข้าไปอีก พี่เชื่อว่าจะเป็นธุรกิจที่ น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่ามันจะไปได้ดีครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณนะ
ปรับปรุง packaging ของเราได้เนาะอันเนี้ยชื่นชมมากๆว่าเร็ว speed to market ดี แล้วก็ปรับปรุงได้อย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ชื่นชมแล้วก็อาจจะฝากนิดนึงเพิ่มเติมนะคะ ว่าจริงๆอะเคราตินอะเห็นเยอะมากๆในตลาด แบรนด์ใหญ่ๆต่างๆ เอาเคราตินมาชูทั้งหมดเลยแหละ ว่าช่วยปิดเกล็ดผมอะไรต่างๆอะ ซึ่งเราเองอะด้วยการที่เราเป็นแบรนด์ที่ยังไม่ได้ใหญ่มากๆอะการโฆษณาของเราไปในทิศทางเดียวกันกับเขาอะด้วยการใช้คำว่าเคราตินเหมือนกันอะมันอาจจะ หนึ่งมันก็เป็นคนที่มีคนใช้แล้วเนาะอย่างที่สองเรากำลังจะไปแข่งกับเจ้าแบรนด์ใหญ่ๆ Olaplex ก็ดีเมื่อกี้ TRESemmé หรือว่าอะไรต่างๆก็ดี L'Oreal ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยหรือเราอาจจะลอง เราน้องๆอาจจะต้องดึง R&D มาร่วมทีมแล้วแหละ อาจจะลองคิดค้นสารอะไรใหม่ๆ หรือสารลิขสิทธิ์อะไรที่มันเป็นของเราจริงๆอะ ขึ้นมาก็ได้เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันฉีกออกจากคู่แข่งหรือมันมีความเด่นมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อาจจะฝากไว้แล้วก็ เข้าใจว่า Target ของเราเนี่ยนอกจาก B2B เป็น B2C อันนี้อยากให้เราลองไปศึกษา Market ที่เป็น Target ของ B2B ด้วย Target Customer ของเราอะค่ะ จริงๆแล้วอะความต้องการของเขาอาจจะไม่เหมือนกันกับ B2C ก็ได้ แต่วันนี้เราออกแบบผลิตภัณฑ์มาโฟกัสลูกค้าที่เป็น B2C ทั้งหมดเนาะ เพราะว่า B2B เนี่ยจริงๆเขาอาจจะต้องการ pack size ที่ไม่เหมือนกัน ราคาที่แตกต่างกัน GP ที่เราอาจจะบอกว่าราคา 690 ของเราในวันนี้มันอาจจะตั้งแบบนี้ไม่ได้ อยากให้ลองคิดให้ครอบคลุมนะคะ ก็ประมาณนี้สรุปก็คือหาความแตกต่างให้เจอเนาะแล้วก็อาจจะมีสารลิขสิทธิ์อะไรเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะเอาทีม R&D มาร่วมเพื่อให้เราแบบได้พัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรที่มันแตกต่างจากคู่แข่งค่ะ
ก็คือ
You have arrived at your destination.
ขอแสดงความยินดีกับทีม พร้อมไหมเพราะเราพร้อมมากด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ The Winner of Meet the Miss 2023 กันด้วยนะครับ ก็ขอเชิญทั้งทีมมารับรางวัลได้ที่ด้านหน้าเลยนะครับผม
ตอนนี้ขอเชิญด้านหน้าได้เลยนะคะ
ทุกอุปสรรคและคว้าเส้นชัยมากันได้ในที่สุดทีมพร้อมไหมเพราะเราพร้อมมาก ก็ได้รับขนานนามว่าเป็น The Winner of Meet the Miss 2023 กันแล้วขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับ
ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันได้เลยนะคะ ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็ขอเชิญพี่โอมจากสกิน ก็สำหรับทีมพร้อมไหมเพราะ เราพร้อมมากนะครับ คนพวกเรานะครับที่ชีวิต ลีดเนาะ
ใช่แล้วทำผมที่บ้านแต่ว่าได้
เก่งมากชนะแล้วชนะแล้ว
เป็นบรรยากาศที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณที่เป็นทางด้วยพี่โบจาก Skin Lab นะคะที่คอยให้ความช่วยเหลือทีม Leaders ของเรามาโดยเสมอ
บอกนะคะว่าจริงๆเหมือนดู Shark Tank เลยนะแล้วก็สนุกมากและทุกคอมเมนต์นะคะมีประโยชน์มากๆก็หวังนะคะว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากทางคลิปนี้แล้วก็น้องๆเก่งมากเลยค่ะ